ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน เหมือนใจมันถูกดึงไปสารพัดทิศ จะทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง เหมือนคนหลงทางอยู่ในป่าใหญ่ มองไปทางไหนก็มืดมนไปหมด หาทางออกไม่เจอ อาตมาจะขอยกเรื่องราวของ Luang Pu Chob ฐานสโมมาเล่าให้ฟัง หลวงปู่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั่วประเทศ ชีวิตของท่านนั้นเต็มไปด้วยการธุดงค์ เดินทางไปในป่าเขาลำเนาไพร ไปในที่ที่คนทั่วไปไม่อยากไป เพราะมันลำบาก ยากเข็ญ แต่หลวงปู่ท่านกลับไปอย่างมีความสุข ไปเพื่อฝึกจิตใจ ไปเพื่อค้นหาความจริง ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ท่านธุดงค์ไปในป่าลึกทางภาคอีสาน ป่าแถบนั้นขึ้นชื่อว่ากันดารมาก น้ำถ่าก็หายาก อาหารก็แทบไม่มี ชาวบ้านแถวนั้นก็ยากจนข้นแค้น แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่ย่อท้อ เดินทางไปเรื่อยๆ ด้วยเท้าเปล่า แบกบาตรและกลดเพียงเท่านั้น วันหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่ท่านกำลังเดินธุดงค์อยู่กลางป่า ก็ได้พบกับเด็กชายคนหนึ่ง เด็กชายคนนั้นผอมซูบ ผิวคล้ำแดด นุ่งผ้าเก่าๆขาดขาด เด็กชายมองหลวงปู่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว หลวงปู่ท่านจึงหยุดเดินแล้วถามเด็กชายด้วยความเมตตาว่า หนูเป็นอะไร ทำไมถึงมาอยู่ในป่าคนเดียว เด็กชายตอบว่า ผมหนีออกจากบ้านครับ พ่อแม่ผมทะเลาะกันทุกวัน ผมทนไม่ไหว หลวงปู่ท่านฟังแล้วก็รู้สึกสงสารเด็กชายเป็นอย่างมาก ท่านจึงบอกเด็กชายว่า การหนีปัญหาไม่ใช่ทางออกที่ดีหรอกนะ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ แต่เราต้องใช้สติปัญญาและความอดทน แล้วหลวงปู่ท่านก็เล่านิทานให้เด็กชายฟังเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของชาวนากับงูเห่า ชาวนาจับงูเห่าที่กำลังจะตายด้วยความสงสาร แต่สุดท้ายงูเห่าก็แหว้งกัดชาวนาจนตาย หลวงปู่ท่านสอนว่า ความเมตตาเป็นสิ่งที่ดี แต่เราต้องรู้จักใช้ปัญญาควบคู่ด้วยกัน ต้องรู้จักแยกแยะว่า อะไรควร อะไรไม่ควร เด็กชายฟังนิทานแล้วก็เริ่มคิดได้ เขาเริ่มเข้าใจว่าการหนีปัญหาไม่ใช่ทางออกที่ดี เขาตัดสินใจที่จะกลับไปบ้าน ไปเผชิญหน้ากับปัญหา และพยายามที่จะแก้ไขมัน หลวงปู่ท่านได้ให้กำลังใจเด็กชาย และให้คำแนะนำในการใช้ชีวิต ท่านสอนให้เด็กชายรู้จักทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เพื่อให้จิตใจสงบ และมีปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ เด็กชายกราบลาหลวงปู่แล้วเดินกลับบ้านด้วยความหวังใหม่ การธุดงค์ของ Luang Pu Chob ครั้งนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทาง แต่เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้พ้นจากความทุกข์ เป็นการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า ทุกปัญหาในชีวิตล้วนมีทางออกเสมอ สิ่งสำคัญคือเราต้องมีสติปัญญาและความอดทนในการเผชิญหน้ากับมัน ดังที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า สติมาสุขเมทติ ผู้มีสติย่อมนำสุขมาให้ คำว่าสติในภาษาบาลีนั้น หมายถึงความระลึกได้ ความไม่ประมาท การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ คือการที่เราไม่ปล่อยใจให้ล่องลอยไปในอดีต หรือกังวลถึงอนาคต แต่ให้เราอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะปัจจุบันคือสิ่งที่เราควบคุมได้ อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง เมื่อเรามีสติเราก็จะสามารถมองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจน และสามารถแก้ไขมันได้อย่างถูกต้อง เหมือนกับที่ Luang Pu Chob ท่านได้สอนเด็กชายคนนั้น ให้รู้จักใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาชีวิต ญาติโยมทั้งหลาย ลองสังเกตดูสิว่า เวลาที่เรามีสติ เราจะรู้สึกสงบและมีความสุขมากขึ้น เพราะใจเราไม่วุ่นวาย ไม่ฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเมื่อใดที่เราขาดสติ เราก็จะเริ่มกังวล เริ่มคิดมาก เริ่มทุกข์ใจ ดังนั้นจงพยายามฝึกสติอยู่เสมอ ไม่ว่าจะทำอะไร ให้มีสติอยู่กับการกระทำนั้นๆ กินก็รู้ว่ากิน เดินก็รู้ว่าเดิน นั่งก็รู้ว่านั่ง หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สติก็จะค่อยๆเกิดขึ้น และเมื่อสติเกิดขึ้น ปัญญาก็จะตามมา อาตมาขอสรุปสั้นๆว่า สติคือแสงสว่างที่จะนำทางเราให้พ้นจากความมืดมิด สติคือยาที่จะรักษาใจที่ป่วยไข้ สติคืออาวุธที่จะปกป้องเราจากอันตรายทั้งปวง จงมีสติอยู่เสมอ แล้วชีวิตของท่านจะพบแต่ความสุข ความเจริญ ก่อนจากกัน อาตมาขอฝากข้อคิดไว้ว่า จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะเมื่อวานก็ผ่านไปแล้ว พรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป อาตมาจะมาเล่าเรื่องราวการธุดงค์ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่จะทำให้ท่านทั้งหลายได้เห็นถึงความเพียรพยายาม และความอดทนในการปฏิบัติธรรม รอติดตามชมกันได้เลย